โอเคครับ เราก็มาถึง บ้านอนัสนัยแล้วครับ โอ้โห บอกตรงกว่าเราจะมานี่ สักพักใหญ่ๆเลยนะ หล่อๆทั้งนั้นเลยครับ รถดูเด็ มีตั้งสิบ สิบสี่ สิบห้าพ่วงอะนะ อันนี้ก็ล้างพรุ่งนี้แห่ครับผม งานบวชเสี่ยโอม บ้านนี้ก็สายซิ่งสายลุยครับผม รถสวยๆทั้งนั้นเลยนะ แต่ว่ามืดแล้ว เราก็จะมองอะไรกันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ถอยต่อพ่วง ล้างแค่แม่เดี่ยว น่าจะเอาแม่ไปแห่อย่างเดียวนะ เออ คงไม่เอาพ่วงไป เพราะว่าถ้าเอาพ่วงไปก็น่าจะสุดไปนะ <laughs> เรายังไม่ได้เดินเข้าไปทักทายในอู่เลยนู่นครับ รถผมจอดอยู่ มืดตึ๊ดเลยนะ นี่คุณแอดครับ คุณแอดมาถึงแล้ว อันนี้กลุ่มตะกล้องครับผม อ่า แล้วก็ช่างเอิร์ธมาทำไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวขอเดินไปดูไฟหน่อย อันนี้เห็นเราเห็นสะท้อนกระจกมาแล้ว นี่วิกเตอร์ครับ แล้วก็สามหกเนาะ จอดกันมืดๆ เออ จอดกันมืดๆ ขอดูระบบระบบไฟสักหน่อย น่ะ นี่คันนี้ก็สามหก พอเปิด พอเปิดเลนส์ ultra wide นี่มองแทบไม่เห็นเลยนะ จำจำสวัสดีครับ ช่างเอิร์ธสวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีครับ
นี่ช่างเอิร์ธครับ สวัสดีครับ
โอ้โหสว่างมากเลย
โอ้เนี่ยได้สุดๆแล้ว
ดูสุดแบบ แจ๋วเลยว่ะ
ไล่ระบบไฟครับ ไล่ระบบไฟ
เซอร์วิสหน่อยนานจัด
หลายปีจัด
ฮะเฮ้ยมึงจะไปเยี่ยมเอง
ฮะ
ใช่ป่ะ
สองปีแล้ว
เฮ้ยเอา รถผมออกได้ป่ะ
อันนี้เอาพ่วงเอาเอาเทรลเลอร์ของวังดานมาแห่นะครับ ตกแต่งตกแต่งแล้วก็เตรียมแห่พรุ่งนี้นะครับผม เรานี่ก็เพลียๆนะง่วงๆเพลียๆนะครับขับรถขับรถตีนู่นอะตีจากกรุงเทพไปลาดลีก่อนแล้วก็ตีกลับมา ตีกลับมา วนไปวนมานะวนพอไปลาดลีเสร็จปุ๊บก็กลับมาแล้วก็มานี่ครับ ตั้งกี่ร้อยโลไม่รู้ อันนี้คันใหม่ที่เราถ่ายแต่เรายังไม่ได้เอาลง YouTube เลยปะโถเอ้ย ยังไม่มีเวลาตัดคลิปเลยนะครับไม่ว่างนะ เออไม่ว่างไม่ว่าง สวยงามครับคันนี้ หล่อๆทั้งนั้นนะครับนี่ ยังไม่ได้เอาลงเลยถ่ายแล้วแต่ยังไม่ได้เอาลงเออเนาะ ดีมากครับถ่ายแล้วแต่ยังไม่ได้เอาลง เพลียๆง่วงๆเบลอๆนะครับ ไม่ใช่ไข่นะผมเนี่ยแหละ <laughs> นี่ดีนะเรามาแล้วไม่เจอฝน อ่าใกล้แล้วครับใกล้แจ่มแล้วใกล้แจ่มแล้ว โยกรถครับโยกไปไหนโยกไปจอด ฟิล์มใส่กิ้งเลยนะคันนี้ ป้ายแดงป้ายแดง